รอ
อุ๊ย
โอ้ยมาจากไหนเนี่ย
ไอ้บอสมาดิ
เฮ้ยตาดีก่อนตาดีก่อนตาดีมาก่อน
ไอ้บอส
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้กับผมม่อน12 Timeด้วยกับต้านะครับผมแล้ววันนี้ผมได้มาแขกรับเชิญมานะต้านะวันนี้เรามีแซมจากช่องไซโคแล้วก็ก้านะครับผมน้องเคนโทรซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับทุกคนเราเล่น
เคนโทส
Minecraft UHC หรือว่าเราสามารถ craft เกาะจากอะไรก็ได้นะครับผมเฮ้ยเผื่อคนดูไม่เชื่อว่ะเอานี่เดี๋ยวนี่
อ่ะฮะ
game mode creative ไปดิ
เราต้อง test ใช่ไหมพี่เราต้อง
นี่
test ให้คนดู
test ด้วยการเอาเกาะเลยดีอยากได้เกาะอะไรอยากได้เกาะอะไรแซม
ก่อ TNT ครับ
อาร์เซลี่ ที่ <laughs> เออ
นี่
ทุกคนใส่กดนี้กดนี้กดนี้กดโชว์นี้กด
เฮ้ยเฮ้ย
พี่บอสผมรัก
โชว์นี้
เฮ้ย
พี่โอ้
ไอ
เอ้ามีคนตาย
แล้วใครมันจะเซตแบบตรงนี้มึงทำ feel แบบนี้
<laughs> โอเคตามนั้นครับ
โอ้ตายแล้วโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนกฎกติกาในแบบนี้นะครับผมมีอยู่ว่าคือเราจะเป็นที่ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับผมนะแล้วก็ให้อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับผมแต่ตอนแรกนะครับคือเราจะห้ามตีกันไว้ก่อนนะครับผมห้ามตีกันไว้ก่อนในประมาณ20นาทีเสร็จแล้วเราจะมีเวลาทั้งหมด25นาทีในการหาของแล้ว
ใช่ อ่ะฮะ
border จะเริ่มบีบ border จะบีบถึง50 50ภายในเวลา10นาทีนะครับผม
อารมณ์เหมือนเล่น UHC เลยพี่เนาะ
ใช่มันคือเราจะเล่น UHC ไงแต่ว่าแบบเรียกว่าไงนะเล่นแค่4คนใน
อ่า
map เล็กๆพอซึ่ง map เนี้ยขนาดมันแค่250คูณ250เองนะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็พยายามแบบเจอกันก็อย่าตีกันก่อนแล้วกันนะครับมาตีกันตอนของพร้อมได้นึงแบบทั้งหลายโอเคครับทุกคนก็เชียร์ทีมไหนระหว่างทีม12 Time
ใช่ โอเค สีแดง สีแดงสีน้ำเงินไหมหรือไง
กีตาร์ สีแดงสีน้ำเงินโอเคทุกคนเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะพร้อม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
จะ space หรือยัง 3 2 1โอเคตอน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
go
นี้เรา space กันแล้วนะตอนนี้แย
go
กห้อง
อ๋อต้องแยกห้องก่อนครับผมแยกห้องแล้วแล้วไงต่อ
ไอแซมแยกห้องนี้
แล้วไงต่อ
ไอ้ก้าไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ teleport ไปโอม
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
ไปโอมอะไรกันเนี่ย
ไปโอมอะไรครับเนี่ยก้าพี่มีแผนไหมก้าวิธีชนะ
ทำยังไงพี่
คือนะคือพี่ได้แบบว่ามีคนเนี่ยโดนพี่ม่อนเนี่ยแกล้งมาเยอะใช่ไหมเอ็กเลอะไรเงี้ย
อ่า
เราจะเอ็กเล
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดี
ใช่ไหมคือครับคือทุกคนอย่าดราม่าผมนะครับเป็นแบบความสุขเท่านั้นนะครับก็คือพี่ม่อนนี่ครับเขาแบบว่าได้แกล้งคนมาเยอะใช่ไหมก้าแบบว่าเอ็กเลคนนู้นคนนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
เอ็กเลซ่อนแอบก็คือผมจะล้างแค้นให้เหล่าคนที่โดนพี่ม่อนแกล้งนะครับผมก็จะเป็นตัวแทนก็คือว่าความจริงผมเป็นลูกศิษย์พี่ม่อนนะครับในเรื่องเอ็กเลนะก็วันนี้ผมจะทำการเอ็กเลนะครับแต่ว่าผมยังไม่เอ็กเลทุกคนนะก็อย่าลืมเชียร์ผมด้วยกันนะครับเฮ้ยผมว่าเป็นแค่การสนุกทุกคนอย่าดราม่าผมนะครับบอกก่อนใช่ไหมก้านะ
ใช่ครับผม ใช่ครับพี่ชาย
ใช่แล้วนะครับก็จะมีขอขวามือก็ทุกคนก็จะตกใจไปเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่โอเคพี่ครับผิดเมื่อกี้พี่ครับผิดเอาไม้มาก้าไม้คือมันเลยพี่กดผิดอ๋อมาอยู่ที่พี่โอเคมันบั๊กโอเคทุกคนครับมาอย่างแรกเลยที่พี่ม่อนบอกนี่นะครับมันเป็นเกี่ยวกับเป็นเกี่ยวกับที่เราสามารถเอา
อ้าว
นู่นเอานี่มานั่นคราฟก็ได้เองนะครับที่ผมรอทดสอบนะก็คือทุกคนครับคือว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะตอนนี้คือมันจะเป็นเกี่ยวกับบล็อกไอ้นี่แล้วมันจะมี skill ด้วยนะชุดผมว่าบล็อก furnace ดีสุดนะครับทุกคนเราต้อง craft ชุด furnace นะครับผมก็คือชุด
ใช่ครับ
อะไรนะก้าชุด
ชุดเตาเผา
เตาเผานี่นะครับก็คือสามารถเวลาสมมติเราขุดเนี่ยเวลาเราขุดเหล็กเราไม่ต้องเผาทุกคนครับเราจะได้เป็นเหล็กมาเลยนี่นะครับโคตรโกงนะครับนี่
โกงจริงพี่
แล้วก็คลิปนี้ทุกคนนะช่วยกดไลค์ด้วยกันครับผมจะทำการเกรียนพี่มอนนั่นเองนะครับคือเราทำการอะไรกันเราจะเอ็กเลใช่ไหมก็ไม่ต้องห่วงครับในเครื่องผมก็มีเอ็กเลอยู่แล้วเราไม่ต้องโหลดนะครับก็คืออันนี้ผมคิดไปแล้ว final deal 10 นาทีเอาใหม่เอา
เอาก่อนเอาก่อนเอา
กันไว้ก่อนกันไว้ไอ้ก้าไปขุดต้นไม้ไปขุดใบไม้ด้วยเร็วไปขุดต้นไม้หน่อยไปทำหาแอปเปิลก่อนเร็ว
ครับ โอเคเดี๋ยวผมหาแอปเปิลให้พี่ชาย
ได้เลยก็แน่นอนครับคลิปนี้ก็โกงพี่ม่อนอยู่แล้วครับทุกคนก็อย่า บอกพี่ม่อนนะผมจะไม่เฉลยนะครับจนกว่าพี่แบบพี่ม่อนมาดูคลิปเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาสงสัยอะไรตัวเราอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ เดี๋ยว
โดน
เขาไม่ไว้ใจเรา
กูโดนเด็กพี่ม่อนด่าแน่เลยอะทุกคนครับผมก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับหลายคนแบบเผื่อ FC พี่ม่อนสะใจเลยด้วยไงว่าเอ้ยพี่ม่อนโดนแกล้งแล้วอะไรงี้นะนะครับตามนั้นครับทุกคนเราจะมีความโกงในตัวเรานะครับทุกคนนะเพราะผมว่าผมเป็นลูกศิษย์พี่ม่อนนะครับผมแกล้งอาจารย์นิดหน่อยจะเป็นอะไรไปนะผมได้เป็นลูกศิษย์แล้วครับโอเคก้าพี่
พี่
ได้หินเยอะแล้วตอนนี้พี่ได้หินพอสมควรแล้วเดี๋ยวพี่ต้องเอาคือผมต้องทำชุด furnace ก่อนทุกคนครับชุดเตาเผาก่อนชุดเตาเผามันดีมากเลยนะครับทำเตาเผาอ่ะเชิบ
ต้นไม้ไม่มันไม่มีเลยพี่
ไม่มีอะไรไม่มีเปิ้ลเหรอ
มันใช่
ไอ้ก้ามึงตัดต้นสีขาวมึงต้องตัดต้นสี
อ้าว
สีโอ๊กใช่สีโอ๊กใช่แล้วโทษทีไม่เป็นไรน้องชายก็คือก็เหมือนเล่น
โทษที
UC เลยนะครับทุกคนครับก็คือเลื่อนมันจะไม่ลดนี่นะครับเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนี่นะครับมาเพราะว่าผมเป็นที่ขุดก่อนผมลืมเป็นที่ขุดเลยเอาจริงๆก่อนความจริงมัน craft ชุดโอ๊กก็ได้นะทุกคนนะชุดเนี้ยเนี่ยชุดเนี้ยแต่ว่ามัน
อุ้ยต้นไม้
damage มันแบบคือเกราะมันไม่ค่อยถึงนะครับเลยแบบว่าไม่จำเป็นเนาะแต่ความจริงเราไม่ต้องเผาก็ได้นะก้าเอางี้ไหมไม่ต้องทำแล้วชุดเตาเผาเนี่ยทำแค่บางส่วนพอแล้วเราก็แบบเอ็กเลหาของเลยอะไรเงี้ยว่ะไหมว่ะง่ายกว่าปะ
เราแต่ชุดที่โหดที่สุดคือชุด obsidian นะพี่
ใช่ครับตอนนี้นะรู้สึกว่าไม่โหดสุดคือ bedrock
ใช่แล้วเราจะขุดอย่างไรอ่ะ
เราใช้ใจขุดนี่ทุกคนครับนี่ผมทำชุด furnace มาแล้วทุกคนครับนี่มันมี skill ป่ะมันมี skill ต้องใส่ครบเซตอะทุกคนครับชุดเนี่ยชุด furnace ไม่เป็นไรเราจะลงถ้ำนะครับผมไปขุด
ใช่ต้อง
diamond แล้วก็ diamond เนี่ยมาขุดเอา obsidian โอเคครับเริ่มทำการ X-Ray ไปน้องก้าอยู่ไหนน้องก้าอยู่ไหนขุดต้อง
ผมกำลังหา
ได้
อยู่
เอ้ยหาหนังวัวก่อนลืมเลยต้องทำต้นชั้นด้วยนะครับอย่าลืมแต่ว่ามัน enchant ได้ไหมชุดพวกเนี้ยอุ้ยเจอ Enderman เอ้ยก้าไปเจอแอปเปิ้ลว้าวเราต้องเลือกก้าอยู่ไหน
มัน ผมอยู่ตรง Enderman
Enderman อ๋อพี่เจอเองละก้าพี่เจอ skeleton แล้วแต่มันมีอยู่ creeper ด้วยพี่ว่าถ้าพี่ตายก่อนนี่ก็เกมจบนะเนี่ยไปครับทุกคนครับ
พี่ผมว่าเราหนีก่อนดีกว่า
ก้าพี่
เราไม่ควรเสียเลือดในตอนนี้
ก้าเห็นชุดพี่ไหมชุด furnace
เห็นพี่
ชุดเตาเผาเฟี้ยวไหมโคตรโก้อะใช่ไหมก้าพี่ว่าเราต้องขุดต้นไม้ก่อนอย่างแรกเลยเราจะไม่ขุดต้นไม้เลย
เฟี้ยวมาก อุ้ยทีมนู้นเขาทำเตาเผาเลยพี่เขา
เขา จะทำชุดเหมือนเราหรือเปล่ามันเป็นการแสดงความบันเทิงนะครับทุกคนครับคือผมก็นะครับแกล้งอาจารย์ก้าตรงนี้มีเหล็กก้าตรงนี้มีเหล็ก
ลงหาเหมือง ไหนไหนไหน
ก็คือความจริงพี่ไม่ได้เลยนะครับพี่แบบว่าใช้สายตาแบบว่าพี่มีเนตรวงแหวนเคยดูนาโตะไหม
อ๋อเนต
เคยดูนาโตะไหมนะครับในวงแหวนใช่แล้วครับเฮ้ยเจอเหล็กแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมจะตามพี่
โอ้ทุกคนครับความจริงมันโหไม่ผมยอมเผาก็ได้ครับทุกคนครับความจริงถ้าเราใช้เตาเผานะใช้ชุดเตาเผามันก็จะดีอย่างนึงนะเฮ้ย
อุ้ย
ยูต้าเจอ diamond แล้วเอ็กเลเอ็กเลฝั่งนู้นเอ็กเลฝั่งนู้นเอ็กเลฝั่งนู้นเอ็กเลแล้ว
แปลกๆพี่หาอีกเลยเลยหาอีกเลยพี่
ได้ หา diamond เหรอ
ใช่ใช่พี่เอาเหล็กมาให้ผมดีกว่าเดี๋ยวผมเผาให้แล้วก็พอเจอ diamond จะได้ขุด
จ้า ได้เอาไป ไม่กล้าแข่งขันเลยครับ
teamwork teamwork ต้องทีมเวิร์แล้วต้องทีมเวิร์แล้ว
เอาทีมเวิร์ละจริงฝั่งนู้นไปทำเดี๋ยวตามมาคุณตรงไปเลยคุณตรงไปเลยคุณตรงไปคุณตรงไป
ได้ได้เดี๋ยวผมเผาให้พี่
สวยก็คือฝั่งนู้นเขามีคนที่โหดที่สุดนะครับในแบบประเทศไทยนะคือยูต้าออฟไทม์นี่นะครับก็ผมอาจจะสู้เขาไม่ได้ในการหาแร่ผมก็ต้องการโกงนะครับทุกคนครับนี่คือการโกง
ใช่ครับ
ทุกคนต่อไปนี้ทุกคนต้องเรียกว่าแฮชแท็กเนตรวงแหวนเรามีเนตรวงแหวนนะครับถ้าใครเคยดูนาโตะถึงจะรู้จักนะครับผมมีเนตรวงแหวนไอ้ก้าเอาเหล็กไปพี่โยนมาให้แล้วเดี๋ยวพี่จะขุดไปหา
ใช่ครับ
diamond ก่อนเดี๋ยวพี่เจอ diamond แล้วเดี๋ยวพี่ส่งไม่ได้
พี่ผมได้เหล็กสามแล้วผมได้เหล็กสามแล้วเดี๋ยวผม
สวยครับน้องก้าสวย
ทำที่ขุดให้พี่นะครับ
ได้เลยครับเฮ้ยน้องก้าพี่อยากได้ที่ขุดยังเลยขอที่ขุดได้ไหม
ผมทำมาให้พี่แล้ว
เฮ้ยก้า พี่เจอควานสีขาวพี่ว่าฝั่งเขาอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยพี่ว่ามีสิทธิ์ป่ะมีสิทธิ์เขาอยู่ฝั่งนู้นไหมฝั่งไหนนี่ขอบคุณครับอะไรเนี่ยโอ้ยที่ขุด
เฮ้ย นี่
iron เหรอดูมากเลยก้าเดี๋ยวพี่นี่ก่อนพี่ว่าพี่อยากทำชุดเตาเผาจังเลยใช้ทั้งหมด7อันไหวไหมนะน่าจะไหวอยู่แหละได้4แล้วอ่ะ4อัน5อันเพราะว่าผมจะทำชุดเตาเผา full นะทุกคนครับเวลามันขุดอะไรนู่นนี่นั่นขุดทองมันจะแบบเราไม่ได้เอาแอปเปิลมา
แต่ค่อยขึ้นไปหา
เอาขึ้นมาหาที่หลังถ้าท่านเหรอถามแค่นั้นแหละถ้าท่านเหรอเนี่ยฮะ full เลยก่อนครับพี่หาเหล็กให้เดี๋ยวไอ X-ray ผมมันมองไม่เห็นเลยอ่ะหรือเขากันนะก้าเขากันแน่เลย
เขากันได้ไงไม่กันไม่ได้สิ
เขากันเหรอเขากันหรือเปล่าแบบว่ากันให้แบบให้มันมองเห็นน้อยๆอ่ะหาเพชรไม่เจอพี่ไม่เจอเพชรเลยมีแต่ lapis ข้างล่างอะก้าพี่เดิน
เพราะความมืดหรือเปล่าพี่
นั่นสิก้าเราไม่เจอหนังวัวเราไม่เจอหนังวัวเลย
ผมขึ้นไปผจญภัยข้างบนก่อน
ได้เลยน้องก้าเดี๋ยวผมครับผิดครับเตาเผาผิดเฮ้ยพี่เจอทองแล้วข้างล่างเดี๋ยวพี่ต้องทำอันนี้ก่อนพี่ขี้เกียจเผาทองครับทุกคนครับผมต้องทำชุด furnace ก่อนทุกคนครับอย่างแรกเลยทำชุด furnace ครับทุกคนครับเมื่อกี้เราเจอถ้ำอยู่ฝั่งนู้นเอ้ยเขาเจอ diamond กันแล้วดูดิ ก้าเขาเจอ diamond
เขาเอกลีหรือเปล่า
เขาใช้ในวงแหวน
อ่ะใช่เขาใช้
ก้าเขาใช้ในวงแหวนเหมือนเราหรือเปล่า
ผมว่ามีส่วน
มีส่วนใช่ครับทุกคนครับเขาใช้ในวงแหวนเหมือนพวกเราครับหรือว่าเขาจริงเขาอาจจะเล่นแบบเขาใส่สะอาดแล้วก็แบบเราอาจจะโกงเขาอย่างเงี้ยไม่ครับเราไม่ได้โกงเรา entertain คนดู
ใช่ครับ
<laughs> entertain คนดู
เราติดนารูโตะเรามีเนตรวงแหวน
อ๋อเราไม่เล่นวงแหวนนะครับทุกคนครับผมไม่ได้โกงนะครับเนี่ยก้าเขาทำไอ้ bucket challenge แล้วก็จะขุด obsidian แล้วอะ
เขาจะขุด obsidian แล้ว
เขากำลังเขาขุด obsidian แล้วก้าเราจะแพ้ไม่ได้ไม่หนึ่ง
เออ เราใช้เนตรวงแหวนแล้ว
พี่อุตส่าห์ใช้เน่แล้วแต่พี่ยังไม่ขุดเริ่มขุดเลยครับทุกคนครับทำวัวก่อนโอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับมาก้าพี่ full แล้วพี่ full แล้วพี่ full นั่นแหละ full ฐานแล้วครับดูคนดู skill นะครับในการขุดนะฮะให้ผมทำชุดฐานเลยไหมทุกคนดูนะเวลาผมขุดทองนะครับทุกคนเป็นไงมันได้เป็นก้อนเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบต้องไปเผานะทุกคนโคตรโกงเลยชุดนะครับแต่โกงกว่านี้ก็คือผมเอ็กเลนะฮะก้าตามพี่มาเร็ว
ใช่ครับ ผมอยู่ข้างบนผมกำลังหาแอปเปิลอยู่
โอเคสวยงามน้องชายนั่นดิพี่หาเพชรเองน้องชายบอกพี่เองพี่ตอนนี้พี่ได้ทองเต็มเลยแต่พี่ไม่แอปเปิลพี่ได้โกเต็มเลยแต่พี่ไม่ได้เพชรเลยอ่ะ
ครับพี่
achievement เราไม่ขึ้นเลยอ่ะว่าแบบเราได้พงได้เพชรอะไรเงี้ย <laughs> ก้าเราจะแพ้เฮ้ยก้าพี่เจอ diamond
สวยพี่ขุด
เอ้ยผมใช้ในวงแหวนนะครับผมไม่ได้ X-Ray อะไรทั้งสิ้นเลยก้าเลยลืมหาหนังวัวนะเจอวัวด้วย
มันใช้หนังปลาหมึกแทนได้ไหมพี่
หนังอะไรนะ
ผมเจอแต่ปลาหมึกผมได้เจอปลา
ปลาหมึกเหรอไม่ได้เราใช้ปลาหมึกไม่ได้ก้านี่ก้าไปเจอเพชรแล้ว2 4 5ก้อน
สวย
รอเพชรทำอะไรดีอ่ะจะทำต้นช้ามากเลยอ่ะทำจริงเราช่วยธรรมดาก็ได้เอ้ยพี่ม่อนเขาทำเขาให้เราเขาให้
10 นาที Final Hill ไง
regen อ๋อเขา regen อันนี้10 นาทีแล้วเหรอทำไมนาฬิกาพี่ขึ้น 12จังไม่มันกล้ามันของพี่12แล้วกล้าดูไอชิเมนขึ้นอ้าวใส่คนเจอ
ทำไมเร็วจังอ่ะ
diamond อะครับก็ใช้ในวงแหวนนะครับ ผมว่าจบคลิปนี้ผมไปบอกพี่ม่อนครับผม X-ray ครับพี่ม่อนบอกโอ้แซมมึงโคตรเหี้ยเลยอย่างนี้แน่นอนเชื่อผมไหมแต่สมมติถ้าเราแพ้เราก็เราจะขายหน้าตัวเองมากเลยนะทุกคนครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวผมลืมไปว่าที่ขุดผมอันนี้นี่หว่าผมเวลาผมขุดหินมันแบบเป็น furnace นี่หว่าทุกคนครับมันแบบว่ามันดูดิมันเป็นหินธรรมชาติหินเผาข้าวเขาทำอะไรอ่ะก้ากิวต้าตาย
ว้าว
แต่เขากลับมาเกิดแล้วเหรอเพราะมันแค่เริ่มเกมเองถ้าทุกคนคิดง่ายเลยสมมติเขาไม่อันนี้เขาไม่ได้โกงนะทุกคนทีเขาไม่ได้โกงนะก็คือว่าสมมติถ้าผมตายเขาให้เกิดดีๆครับเพราะว่ามันจะสนุกเนาะคลิปเนาะใช่ไหมประมาณนั้นนะให้เกิดใหม่ได้ไหม
ไป ใช่ ใช่ครับ
ได้พี่ <laughs> จะได้สนุกสนุกไม่
ได้ เราได้โอกาสแล้วเพราะไดมอนด์อยู่กับกีตาร์
เราได้ เอาข้อของหายไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก้าตอนนี้พี่ diamond เกือบแบบ20
เอ้ย
อันแล้วตอนนี้
พี่ผมหาทางลงไม่เจอ
ก้าพี่อยู่เอาเป็นว่าก้าหาของบนก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเดี๋ยวพี่ของพี่ขุดให้ไหมหรืออะไรก้าไม่มี X-ray เหมือนพี่หรอ
เจอกันด้านข้างล่าง ผมคิดว่าไม่มีนะ
ก้าไม่มีโอ้ก้าไม่เฟี้ยวเลย
หรือว่าผมมีผมขอดูก่อน
ก้าลองเช็คก่อนก้าเราจะโกงทีเราจะโกงทั้งทีมดิก้าใช่ไหม
ได้ครับพี่
ก้าพี่เจอนี่ละผมเจอ obsidian แล้วครับทุกคนครับมา obsidian มันขุดช้ามากอ่ะมันช้ามากๆอ่ะก้ามันช้าแบบบล็อกหนึ่งมันขุดไอ้ก้ามันขุดเกือบชั่วโมงอ่ะมันเหลือจะ20
ว้าว
นาทีแล้วอีกประมาณ 3-4 นาทีอ่ะ
แต่เรายังไม่ได้อะไรเลย
พี่ได้ obsidian มา 2-3 เม็ดแล้วตอนนี้เราจะเอาเพชรเราจะ
พี่
full เพชรหรือเราจะ full ก้าพี่อยากรู้ว่าดาบ obsidian มันโหดไหม
ดาบ obsidian ตี7 damage
7 damage ก็เท่าดาบเพชรไหมว่าเราทำดาบเพชรไม่ดีกว่าดาบเพชรมันหาง่ายกว่าเสื้อสีม่วงครับทุกคนครับแล้วเราต้องขุดอีกกี่บล็อกวะเนี่ยขุดอีกหลายสิบล้านบล็อกเลยครับทุกคนกว่าจะได้ฮะไม่เป็นไรครับขุดไปครับเรามีความพยายาม
แล้วดาบเพชรล่ะ ผมเอาน้ำหน่อย
ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้าไอ้ก้า
โอ้ย พี่
ก้าพี่จะตาย
ลน
พี่จะตายพี่ นั่นแหละ
พี่
ก้า ตรงนั้นไม่เป็นไรก้าไม่เจ็บไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะโอเคไม่เจ็บเท่าไหร่โอเคดูนับมาขุด obsidian ต่อ
ก็เจ็บอยู่ เอ้ยแต่เขาเลือดเขาก็พอๆกับเรา
ทุกคนครับไซโคนเจอ full obsidian แล้วเย่เฮไอ้ก้าวน้ำไหมมีน้ำไหมใช่ปะ
ผมมีน้ำแล้วพี่
ก้าพี่ obsidian แล้วพี่ full แล้วพี่กินมันทองก่อนแล้วกันเฮ้ยก้าโอ้ obsidian มันหัวใจ2หลอดเว้ยตะก้าแต่ข้อเสียคือหัวใจมัน2หลอดเว้ยก้าแต่2หลอดก็จริงโอ้มันมี
ฮะ
fire protection ด้วยก้าคือถ้าฝั่งนู้น
ใช่ผมบอกแล้ว
เลือดแม็ก20แต่ว่าข้อเสียมันของคือมันต้องมีแอปเปิลทองอะ ถ้ามันมีแอปเปิลทองก็จบอะก้าเข้าใจไหมพี่ผมเปลี่ยนชุดก่อนผมเปลี่ยนชุดก่อนครับทุกคนนะผมเปลี่ยนชุดก่อนก็อย่างนั้นเราโกงสุดถึงก้า
ได้ครับพี่ อุ้ย
border บีบแล้วเหรอ
แปดบีบแล้ว
ก้าต้องขึ้นบนแล้วก้า
พี่ต้องขอด่วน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 เร็วเลย
ได้ พี่ได้มา2บล็อกเอาไปหมดเลยพี่ทำแอปเปิลทองก่อนได้มาอันนึงก้าคุณได้2ลูกแอปเปิลทอง
ผมต้องการ7ต้องการ7
7 เม็ดเหรอแอปเปิลทองนะ
อุ้ย ไม่ใช่ไอ
อ๋อ อันเนี้ยนะ
obsidian
ได้ 4 5 6ใกล้บล็อกนึงบล็อกสุดท้ายพี่ขุดเองพี่ขุดเอง
บอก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 สุดท้ายบอกสุดท้าย
กล้าทำทางขึ้นบนเลยทำทางขึ้นบนเลยกันบนเลยกล้าพี่ครบแล้วเอาไปครบไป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 ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
แจ็คแจ็ค ตอนนี้พี่
บอกเลยซ้ำ
ของผมก็กากพี่ผมโหชุดหินเนี่ยชุดหินเต็มตัวเลย
ใช่เหรอ
ใช่พี่ชุดหิน
ชุดผมไม่ได้เลยเลย
ขึ้นหินเต็มตัว
ใช่ ใช่ชุดหินเต็มตัวเลยไอ้ก้าเอานี่ไปก้าข้างหลังเอานี่ไปเอาดาบหินไปไอ้ดาบเหล็กดาบเหล็ก
ชุดตัว
โอ้
เอาดาบเหล็กไปดาบเหล็กไป
ทำไม ของเรามันทุเรศกันจัง
พี่มอน
ของทุเรศมาก
ผมทุเรศมากอะพี่ผมไม่เจอเลยเลยแต่พี่เจอเพชรก่อนเพื่อนเลยไม่ใช่หรอแต่ห้ามใช้ใช่ไหม
ไอ้ตาจะสองไม่เออเพชรเอามาใช้ทำได้แค่ขวานไงอย่างอื่นก็หาขวานก็ที่ขุดอ่ะ
โอเคพี่ ทำ ขวานกระดาษได้ไหมดาบผมไม่มีอ่ะ
เออได้ดับได้ดับได้ดับได้
โอเค
ต้องไปแล้วพี่
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
พี่มอน
อะไรเกิดอะไรขึ้น
กูนั่นผิดป่ะ
อ้าว
กูสั่งผิด
no หลอดเลือดผมไม่ได้รู้พี่มันบั๊กข้างบนนะมันบั๊กมันเดี๋ยวก็เซิร์ฟอาจจะ
มา
bug lag นิดหน่อยอะไรเงี้ย obsidian มันหัวใจสองหลอดเว้ยตะก้า
ผมจะคอยพลาดทางเทคนิคที่เราได้เรียนรู้กันใน
มา
QSC ทุกรอบแล้วตอนนี้เราก็ยังข้อผิดพลาดต่อไม่เป็นไร
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับเอ้ยเจอไอ้ก้าพี่เจอหมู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 
ตกใจ
เฮ้ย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 ใครอยู่บนภูเขาอะ
ก้าพี่เจอหมูก้าพี่เจอหมู
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอเฮ้ยผม
เฮ้ยใคร
เจอวัวเจอวัวเจอวัวใช่เจอวัวเจอวัวเจอวัว
เจอแกะ เจอแกะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นใครอะนั่นใครอะนั่นใครอะ
ไหนไม่มีพี่ไม่มีเลยไอ้ก้าเดี๋ยวพี่เอาชัวร์เค็มไปก้าไปไอ้ก้าข้าวหมูเห็นหมูข้างหน้าไหม
เออนั่นใครอะ พี่บอก
ก้าเห็นไหมก้าเห็นไหมก้าเห็นหมูไหม
ใช้ได้
พี่ก้าเห็นหมูวะ
ใช่
พี่
ใช้ได้นะใช้ได้เนาะไม่พี่ม่อนตอนนี้ผมกำลังทำฟาร์มสร้างบ้านอยู่พี่ตอนนี้ใช่
ใช่ อ๋อทำฟาร์มสร้างบ้านอยู่โอเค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 
พี่ทำอะไรอ่ะ
เล่น
ก้า
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
พี่ม่อนทำอะไรอยู่พี่ม่อนขุดอะไรอยู่วะน่ะ
คุณอะไรอ๋อเปล่าไม่คุณอะไรดิ
ไม่ถาม เฉยผมถามเฉย
อ๋อเล่นลิ้น
ลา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 สร้างบ้านดีกว่าสนุกจริงๆเล่นลิ้น
เล่นลิ้นเล่นลิ้นกูนี่มันเล่นลิ้นเฮ้ยเล่นลิ้นเก่งนะเราเนี่ยนะโด
ไอ้ล่ะไอ้แน่พี่อยู่ไหนผมถามกันนั่นแหละพี่บอกพี่กล้าบอกพี่กัดไหมแบบที่แท้จริงอะไรเงี้ย
เฮ้ยไปบอกทำไมอ่ะผมว่าแพ้ที่คุณ
อันนี้คือสามารถบวกได้แล้วเหรอ
ชุดเกราะคนดีกว่าผมว่า หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคเผาเก่งเผาเก่งเผาเก่ง
ไหนอ่ะอยากรู้
อุ้ยเขาแอบมองเราอยู่นะจ๊ะ
เออเขาแอบมองเราอยู่นะจ๊ะ
แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
พี่ใส่ก่อน
ไอ้ก้าพี่ถอดหัวพี่ถอดหัวให้เพื่อนกันนะ
ไปเลย โอเคพี่ยนต์เพิ่มของมาพี่ยน
เฮ้ยมันจะเอาแล้ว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 วะ
อะไรพี่ว่าหมุยไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยมันจะเอาแล้ววะรอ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 
อุ้ย
ว้ายมาจากไหนเนี่ย
พี่บอลสวัสดี
เฮ้ยตาดีก่อนตาดีก่อนตามาดีมาก่อน
พี่บอลสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับพี่บอล
เดี๋ยว ไอ้ตามาดีมา
กล้าดีตัวกล้าดีตัว
เฮ้ยตีพี่มันอยู่
กล้าดีตัว
เอาดิไปเอาดิไป
โอ้ยกล้าพี่ค้าง
เฮ้ยผมร้อยผมกับร้อยผมร้อย
เดินไป
กล้าพี่ค้างกล้าพี่ค้างไอ้กล้าพี่ค้างกล้าเฮ้ย
บิดไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรวะเนี่ย skill อะไรเนี่ย
บิดไป
เฮ้ยพี่บอลโคตรเกรียนเลยโคตรเกรียนเลย
พี่แซมจะตาย
โอ้ยตาย
ตาย
อุ้ย
โอ้ย skill โคตรเกรียนเลย
เอาแบบว่าเจอ skill เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยผมบินได้อ่ะไม่ดึงทีเดียวกันไอ้ก้าสู้ๆไอ้ก้าสู้ตาย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
เฮ้ยดีแล้วมันดีแล้ว
ย พี่มอนเป็นผีไอ้ก้าพี่มอนเป็นผี
เฮ้ยมันดีมันดี มันดี
พี่มอนเป็นผี
มันดีมันดีมันดีนี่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 
พี่มอนเป็นผีพี่มอนเป็นผีไอ้ก้าหนีแล้วไอ้ก้าหนีแล้ว
เออ ไปไหนจ้าไปไหนจ้า
ตรงนี้อยู่นี่อยู่ เฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย
โอ้
โอ้
ตัว
โห อะไรวะ
พี่มอนเป็นผี
ไอ้แซม คิดเกี่ยวกับดาบวัว
ดาบพี่โคตรโกงเลยดาบอะไรอะดาบผู้เหรอ
ดาบผู้
ใช่ดาบูดาบูพี่
โคตรโกงเลยพี่มันพาผมบินขึ้นแล้วฟอร์ damage โคตรเจ็บอ่ะ
นั่นแหละ อุปกรณ์ที่เตรียมการมานาน
โอ้โห
เฮ้ยมึงดูดาบผู้ดิไอ้เหี้ยเท่า
แต่พี่ผมขอดูหน่อยอ่ะจะดูหน่อยเนี่ยพี่ โอ้โหโคตรโกงเลย พี่บอลไปเลยพี่บอลบินไปเลยพี่บินไปเลย
ครับ
พี่ม่อนไปแล้วพี่ม่อนไปแล้ว
อะไร
ผมมีอะไรจะบอกพี่สารภาพ
ว่า
ผมไม่เกลือพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
ไอ้
อ้าว
เอ้าพี่ไม่โกรธเลยอ๋อ
ชิ ว เฮ้ยเราชิวว่าแบบ
โอ้ผมแพ้อ่ะพี่ตอบโคตร
ว่าผมชน
เฮ้ยผมแพ้ได้
ดีเลย
ะ
ไงอ่ะ
โอ้ผมจะเหลี่ยมพี่แล้วนั่นน่ะจะเหลี่ยมแล้วตอนแรกอ่ะ
<laughs> โดนดับเหลี่ยม
เออก็โกงเลยดู
อุ้ยอุ้ย
คลิปนี้นะครับผมขอบคุณคนที่ดูมากเลยนะครับเป็นไงบ้างสำหรับ USC เมื่อใส่เกาะอะไรก็ได้นะครับผมถ้าอยากให้ทำอีกนะครับก็คอมเมนต์ <laughs> ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมนะก็นะครับส่วนช่องคนอื่นผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะใช่คนจะบอกเลยไหม
เขาหน้าผมจะล้างแค้น
เฮ้ยเฮ้ย
ทำใจรักแคท แน่
จะมาล้างแค้น
ล้างแค้นไปครับทุกคนบ๊ายบายครับ
โอเค บายครับผมสวัสดีครับ
เว้อ
บ๊ายบาย